สวัสดีครับ ส่งงานล้างรอกครับผม KOHZA Reel Fishing Garage นะครับรับล้างรอกทั่วราชอาณาจักรนะครับ ตัวนี้รอก Shimano นะครับ SARAGOSA นะครับ SW เบอร์ 5,000 นะครับ ว่ากันเป็นจุดนะครับ จุดแรกนะครับ knob นะครับหมุนลื่นปกติดีนะครับ ตัวนี้เป็นบูชนะครับ ของเหลวให้เรียบร้อยนะครับ จุดขยับมีขี้เกลือตะกันหน่อยนะครับ ตรงจุดนี้นะครับ จุดต่อมาระบบเบรกเป็นเบรกคาร์บอนนะครับ ถอดล้างให้เรียบร้อยนะครับ ใส่จาระบี smooth แดกให้เรียบร้อยนะครับผ้าเบรกอยู่สภาพสมบูรณ์ดีนะครับ ตรงจุดนี้นะครับ ขึ้นรูปให้ดูนะครับ จุดต่อมานะครับ ลูกปืน one line roller นะครับ ถอดล้างให้เรียบร้อยนะครับลูกปืนมี1ลูกนะครับ ตัวนี้ใช้งานเราปกติดีอยู่นะครับ ใส่ของเหลวให้เรียบร้อยนะครับ ตรงจุดนี้นะครับ ผมขึ้นรูปให้ดูนะครับ จุดต่อมาระบบเปิดปิดหน้ารอกนะครับขยับนะครับ ใส่ของเหลวให้เรียบร้อยนะครับขึ้นรูปให้ดูนะครับ เป็นสปริงโช้คนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ จุดต่อมาระบบการตีกลับนะครับลูกปืน one way ใช้งานได้ปกติดีนะครับ ตรงจุดนี้นะครับ อยู่สภาพสมบูรณ์ จุดต่อมาระบบเฟืองขับนะครับ เฟือง pinion เฟืองไดนะครับ เฟือง pinion อยู่สภาพสมบูรณ์ดีนะครับ ส่วนเฟืองไดนะครับ มีหน้าเฟืองเริ่มขาวๆหน่อยนะครับ แต่ก็ หมุนเนียนอยู่นะครับ ตรงจุดนี้นะครับ ตัวนี้ใช้ผลิตภัณฑ์ของ Shimano นะครับสำหรับงานรอกตระกูล SW นะครับสำหรับใส่เฟืองเกียร์นะครับลูกปืนอะไหล่ภายในหมุนลื่นปกติดีนะครับ ระบบตัวชักขึ้นชักลงก็เป็น ระบบเฟืองนะครับ ใช้งานได้ปกติดีนะครับ ลูกปืนอะไหล่ภายในหมุนลื่นปกตินะครับ เรียบร้อยดีครับ ส่งงานครับ